ไซส์แซลมอนวันละกิโลพอรู้ไหม
สวัสดีครับ puklak channel นะ puklak channel คลิปนี้นะอยู่ที่ร้านสวยแซ่บซิ่งนะร้านน้องฝนนะครับนี่เลยมาประจำการที่ณจุดเดิมนะครับ นี่นะมาเป็นร้านประจำแล้วนะตอนนี้ อันนี้เป็นน้ำยำแซ่บนัวนะ เป็นน้ำยำน้ำปลาร้านะครับอันนี้ อันนี้แผนกกรอกน้ำยำนะนี่นะให้ดู เขาก็จะจัดชุดไว้ให้ พร้อมทานเลยพร้อมกลับบ้านนะครับ อันนี้คือรับประกันไม่มีเซ็งนะเพราะว่าเขาไม่ได้ผสมน้ำยำไปในในตัววัตถุดิบเลยนะครับท่านก็เอาไปคลุกเคล้าที่บ้านนะครับ นี่นะ
ต้องเอามาทางนี้ได้ไหม
แล้วก็ที่ผมเคยเอาไปนะข้ามข้ามคืนนะก็ยังไม่เซ็งนะครับอันนี้เป็นออเดอร์ที่ลูกค้า อ่าออเดอร์ไว้นะครับนี่นะ
อันนี้ปลาร้า
นี่โอ้ยมาอีกแล้วเมนู เมนูยอดฮิตแห่งปีนะครับ ปีนี้ต้องยกให้เลยนะ
พอค่ะ แล้วก็ห้าไข่หนึ่งสองสาม สามกล่องแล้วก็กลมกลาง standby ไว้เลย
ยกรถนี้สั่งเยอะที่สุดเลยมั้งผมว่านะเท่าที่
ใช่
ยืนดู ทั้งทั้งที่ราคาก็สี่ร้อยนะ
อะไรนะ
ผมก็ราคานะก็ดูกุ้งเขาใส่ดิครับ เขาตักแบบเป็นทัพพีอ่ะนะ ไม่ได้นับตัวเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยรองพื้นด้วยเอ่อด้วยเนี่ยเป็นมะม่วง มะม่วงหั่นซอยเลยนะแล้วก็ ข้าวโพดนะครับ นี่เดี๋ยวนี้ชอบใจนะครับคุณผู้ชมเนี่ย ไข่ ไข่ปลาหมึก นี่ไข่ปลาหมึกนะ
นี่นะไข่ใหญ่ๆกันเลยทีเดียวนะ แน่นๆนะ เต็มคำเต็มคำ
ถ้าสองไข่หมึก
นี่เติมอีกแล้วนะตอนนี้นะครับวัตถุดิบนะ อันนี้รอบรอบที่รอบที่แปดแล้วใช่ไหมเนี่ย ของวันนี้นะรอบที่แปดแล้วนะฮะ
นี่นะคะ ช้อนวิเศษ
ช้อนวิเศษนะ ช้อนวิเศษพาแซบ
เรฟ reference มาจากไหนคะ
ครับนี่นะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ
มาแล้วฝนพี่กลับแล้วนะ
อ้าวนึกว่าไปแล้วโห
ไปแล้วนะ
ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
พรุ่งนี้เจอกันใหม่
ค่ะ
นะหนุ่มเมืองชลไปแล้วนะ
เอายำผักเอายำโอ้ยกินไม่ได้
<laughs>
ไหนนะ ไหนนะ
ครับ
วัดที่กลับกันนะวะนี่นะฮะมาถึงขนาดโกย
นี่ค่ะ
หมด นี่ นี่นะครับ ไข่ปลาเรียวเซียว ก็น่าจะจบแค่ตรงนี้ใช่ไหม
ไม่ค่ะมีค่ะ
อ๋อมีมีอีกข้างหลัง
มีค่ะหนูสต็อกไว้ให้ลูกค้า ตอนนี้คือเปิดรอบพิเศษแล้วค่ะ
อ่าอันอ๋อนี่เปิดรอบพิเศษแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
รอบ midnight ไหม
ใช่ค่ะถึงถึงน่าจะถึงร้อยอยู่นะ
น่าจะน่าจะถึงร้อยนะครับ
นะเดี๋ยวหนูจะ ตั้งเลย ระวังมือนะคะ หนูปิดไฟตัวนี้ให้วันนี้ ไฟไฟอันเนี้ย แอล อี ดี ตัวนี้มันแวบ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 
นี่นะให้ดู หมึกไออ่าไม่ใช่อะไรนะแซลมอนแซลมอน แซลมอนชิ้นโตๆนะ
กำลังจะบอกว่าอะไรพี่
อ่าจะบอกว่าไข่หมึก
นึกว่ากำลังจะบอกว่าปลานิล
<laughs> นะ พูดผิดพูดผิดนะไปซูมที่แซลมอนจะบอกไข่หมึก
น้องเน ถ้าร้องเพลงสวยแซ่บซิ่งได้เดี๋ยวซื้อยำยกรถให้
เน่
ยังไม่ได้ฟังเลยอะเจ๊แล้วขอไปทำการบ้านก่อนไหมอะ
โอ้โหตายละ
โอ้โหไม่อันนี้อันนี้ไม่ทำการบ้านมานะ
อ่ะหนู
เตรียมร้อง
ยกลงไปให้แล้วสอง
ยำแซ่บซิ่งไว้ให้ได้นะเดี๋ยวรอบหน้าผมมามีเซอร์ไพรส์บอก บอกต่อนะ
นี่นะครับผมให้ดู ใกล้ๆเน้นๆเลยนะ
แล้วต่อ นะแล้วต่อข้าวโพดหมดแค่นี้เหรอ
มีมี
เปล่าเปล่าเปล่าตามด้วยเฉยไม่ต้องไม่ต้องไม่ถามด้วย
เปิดบิลรอบพิเศษแล้วนะฮะตอนนี้นะครับ ก็เวลาประมาณทุ่มหนึ่งนะถ้าใครที่มาไม่ทัน
ไม่ดึกเลยพี่
รอบแรกนะครับ
แต่ก่อนนะโอ้โห
ก็ เดี๋ยวนี้ทำเร็วไม่ดึกนะเมื่อก่อนรอบไปห้าทุ่มเที่ยงคืนนะ
ใช่พี่อยู่กันนะเราอยู่กันถึงห้าทุ่มเลยนะ
นะครับ
เก็บร้านเที่ยงคืนอ่ะ
เก็บร้านเที่ยงคืนนะตอนนี้ รอบพิเศษนี้มาทุ่มหนึ่งแล้วนะ
เขาจะมาดูไข่แมงดาหรือเปล่าลูกค้า
อะไรดีครับ
เค็ม ไข่แดงเค็มนะครับ ปูม้าหมดเลยใช่ไหม
มีครับ
เอามีนะ แต่ลูกค้าไม่ได้สั่งถ้วยนี้ใช่ไหม
อันเนี้ยเจ็ดสิบสองเขียนไว้เนาะ
นี่นะ อันนี้เจ็ดสิบสองนะครับอ้าวเมื่อกี้เจ้าของเขามาตามหาอยู่นะ กล่องนี้นะ
กุ้งดอง มีใช่ไหมตรงนั้น
แซลมอน
กุ้งที่อยู่ข้างล่างนะ ปูแมงดามา
ให้ลูกค้าได้บอกใกล้แล้วใกล้แล้วนะเจ็ดสิบสองแล้วนะ แต่ว่าลูกค้า
ได้แล้วสู้ๆนะคะ
แต่ว่าลูกค้านี้ได้คิวประมาณแปดสิบนะ
ลูกค้าข้างหลัง อดทนใจสู้นะ
บวกหอยแครงเผ็ดน้อยยำปลาแซลมอน ธรรมดาหนึ่งไม่เอาไข่หมดเลย
นี่นะ ต่อมาแล้วก็จะขึ้นรอบใหม่แล้วนะครับ
วันนี้มีมิดไนท์นะ มีแถม หลังจากเก้าสิบคิวแล้วนะคือลูกค้าตกค้างนะตกหล่นนะลูกค้า
ไข่ปลาเลเซียวหน่อยจ้า
ไข่ปลาหน่อยค่ะนะครับ
ไข่ปลาเลเซียว
อันนี้เป็นห้าไข่นะกล่องนี้นะครับ ห้าไข่สุดอลังนะ บอกเลยนะ ไปแล้วนะครับ นี่นะตอนนี้ทั้งสองขึ้นขึ้นรอบรอบใหม่นะ นี่นะกำลังขึ้นรอบอยู่นะตอนนี้ นะครับ นี่ครับตอนนี้นะสวยแซ่บซิ่งยืนหนึ่งนะยืนคนเดียวนะครับเพราะร้านอื่นเขาเก็บกันหมดแล้วตอนนี้ <laughs> รอบข้างเขาไปกันหมดแล้วนะแล้วฝนยังไม่เสร็จนะ
ยกรถ ไข่แดงเค็มของเพิ่ม
ยกรถนะ
อันนี้ลูกค้าไม่เอาไข่แดงเค็มหรอ
อันนี้ไม่เอาไข่แดงเค็มยกรถพิเศษนะครับ
ไอ้มาตรงนั้นมีกุ้งไหม มีกุ้งไหม
นี่นะ เมนูนี้ยกรถพิเศษนะพิเศษอย่างอื่นจุกๆไปเลยนะครับนี่นะ
แซลมอนมาเพิ่ม
ไปแล้วนะครับ
แปดแปด walk in ได้เชิญด้านข้างเลยค่ะ
นี่ walk in ได้แล้วนะครับเปิดเปิดรอบพิเศษแล้วรอบปฐมทัศน์ใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่นะ
รอบ midnight ครับ
<laughs> รอบ midnight
ใช้เป็นตัวนู้น
เดี๋ยวเราจะเปิดเพลงมาร์ชสามเพลงนะครับ
ปูม้าแซลมอน
จบเพลงมาร์ชแล้วก็จะ ปิดร้านแล้วนะครับ
หอยแครง
เหนื่อยนะ
พี่เหนื่อยไหมอะคะ
ไม่เหนื่อยครับ
เออก็ไม่เหนื่อยค่ะ
เห็นลูกค้าแล้วก็เห็นแม่ค้ามีความสุขนะ
หนูไม่ได้สนใจอะไรเลยหนูอยากให้ลูกค้าไม่รอนานแค่นั้นเอง หนูต้อง control ที่ลูกค้าและต้อง speed ตัวเองให้ไวที่สุด
นี่แหละครับคอนเซ็ปต์
นะครับเพื่อที่ว่าลูกค้าจะได้ไม่คอยนานนะ คือตอนนี้ของน้องฝนก็พยายามปรับปรุงพัฒนาไปเรื่อยๆนะจนตอนนี้กลายเป็น จากแซบซิ่งเป็นแซบ speed ไปแล้วนะ แป๊บเดียวนะครับ ร้อยร้อยบิลนะ เคลียร์บิลจบภายในหนึ่งทุ่มนะครับเร็วมากนะ
แซลมอนปกติ แซลมอนปกติน่าจะมีมั้งตรงนั้นอ่ะเฮ้ยไม่ใช่ไอยกรถปกติอะ
แมงดูตอนนี้ทีมงานกี่คนเนี่ย
แซบซิ่ง speed นะ
ไม่ลูกค้า
เดี๋ยวไปก่อน
แมงดาไข่หมึกสามถ้วย มาหนูจะส่งให้โทษนะครับ นี่อะไร
โอ้ยังเหลือเป็นถังเลยนะเนี่ยปู
ไม่ต้องห่วง
ไข่เน้นๆปูไข่
อืมนี่นะ
ร้านไหนไม่มีปูม้าขายก็อยู่นี่หมดอะค่ะ
เอามานี่หมดแล้วนะ <laughs> เหมาเหมาเหมาทั้งจังหวัดเพื่อเธอนะ
หมดแล้วอ๋อห้าไข่อันใหม่ยัง
เหมาเหมาชาวประมง สดสดใหม่ทุกวันนะครับ
ครับผม ก็ว่าบวชเดือนหนึ่งก็คงจะได้หยุดเดือนหนึ่ง
อ๋อ
อืมอ๋อน้องวัดบวชเดือนหนึ่งเลยใช่ไหม
ไม่รู้นะถ้าตามจำนวนที่
อ๋อ
แล้วแต่เราจะได้เลิก
อ๋อครับ
เราหนูก็จะได้เอาบุญอย่างเต็มที่นะคะ
ได้ได้ได้
เวลาเราทำเราก็ทำกันสุดๆไปไหมคะเนี่ย
ที่
ไปครับ
ไปครับ
ไป
<laughs> น้องฝนไปไหนพี่ไปด้วยนะตอนนี้
ครับ
เราจะไม่ทิ้งกันใช่ไหม
ค่ะ
ที่ไหนนะครับ จังหวัดอ๋อราชบุรี
ราชบุรีแค่นี้เองพี่จาก
นะ
จากนี่ถึงตรงโน้นร้อยสี่สิบกิโล
ร้อยสี่สิบโลนะ ไม่ไกลนะขับรถแป๊บเดียวนะครับ
แดงเค็มหนึ่งสามไข่ตรงกลาง
แค่แอมสองทีก็ถึงแล้วนะ
พี่ไม้ร้อยสามสิบครับ
อืมบรรยากาศน้องวัดเคลียร์บินนะ ออเดอร์ก็เข้ามาต่อนะ
ฮัลโหลครับ อ่าของพี่คิวที่เท่าไหร่ครับ
นี่นะ
อ่าเท่าไหร่นะคะ
ลูกค้าจะโทรมาถามคิวนะหรือถ้าเกิดว่าถึงคิวท่านแล้วท่านยังไม่มาน้องวัดจะโทรโทรตามให้นะครับโทรบอกนะ
แปดสิบสี่แปดสิบสี่ตอนนี้อ่า รอบสุดท้ายของพี่ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับผมมารอหน้าร้านได้เลยครับ
นี่นะรอบสุดท้ายแล้วมาได้เลยนะครับ
จ้า ใช่ครับผม
อะไร อะไรเสียว ห้าไข่สี่กล่อง
ห้าไข่สี่กล่องนะฮะ
พี่ฝนแปดสิบสี่ทำครบยัง
แต่อะไรนะ
แปดสิบสี่ทำครบยัง
ครบแล้วค่ะ
เขาไม่เอา
อ่า
เราคืนตังค์เขาไปแล้ว
คืนตังแปดสิบบาท โอเค ขอโทษด้วยนะคะ
อันนี้คือแปดสิบสี่
ห้าไข่สี่
เร็วเซียวไข่หมดจ่าห้าไข่สี่ ห้าไข่บวกแซลมอน แป๊บนึง นึกว่ามาส่งเจิด
นี่นะ
ขึ้นบินที่เหลือเลย เดี๋ยวขอทำน้ำก่อน
อ่าโอเคนะครับ ตอนนี้ปิดปิดบิลแล้วนะครับ ก็แต่ว่ายังสามารถเข้ามา อ่าเขา walk in เข้ามาได้นะ อันนี้ปิดปิดจบหมดแล้วใช่ไหม นะครับ ก็เหลือแค่บิลรอบพิเศษนะครับ ที่ลูกค้าจะเดิน walk in เข้ามานะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ puklak channel ด้วยนะครับ ก็จะมาถ่ายร้านน้องฝนเนี่ยนะครับ ให้ทุกท่านได้รับชมกันเป็นประจำเลยนะ ก็จะมาตั้งแต่ เอ่อถ้าติดตาม puklak channel นะก็จะ ใครจะทราบว่าเราสไตล์ผมมาตั้งแต่เปิดร้านจนปิดร้านนะครับ นะจะได้ชมกันทุกๆช่วงทุกๆเวลานะครับ โอเคก็คลิปนี้ขอบคุณนะครับยังไงฝากแชร์ให้ด้วยนะแล้วก็เอออย่าลืมฝากเข้าไปกดติดตาม อ่าช่องช่องใหม่นะช่องน้องใหม่นะครับมาดูเซ่นะมาดูเซ่นะครับทาง YouTube นะครับเป็นอีกหนึ่งหนึ่งช่องทางที่เราจะใกล้ชิดกันนะครับก็เป็นช่องของทีมงาน puklak channel นะครับ โอเคก็คลิปนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ไปเคลียร์ของ
อ่านะ ให้เขาเลยเธอมีอันนึงเพิ่มมา
อะไร
อ่าอันนี้อันนี้จะเป็นเป็นบรรยากาศปกตินะปกติของที่นี่เลยจะจบไม่จบอยู่แล้วนะ จะจบจะจบก็ ออเดอร์เข้า <laughs> นะ ถ้าใครเคยดู puklak channel นะจะทราบนะของน้องฝนนี่คือขาประจำเลยจะจบไม่จบนะ
โอไข่หมึกไข่แดงเค็ม
อันนี้แถมแถมแถมนะท้ายคลิปท้ายคลิปออเดอร์พิเศษนะครับ
แปดสิบเก้า เก้าสิบแล้ว walk in ที่ให้เบอร์อย่างเดียวรอรับได้เลยนะครับ
ไปเช็คของไปเช็คของด้วยมา ไม่หมายถึงว่าเตรียมใส่ถุงนะ พอหมดจากตรงนี้พี่ก็จะไปนู่นละไม่มีอะไรแล้วหนู ไปเลย
อ่าโอเคนี้จบจริงจบจริงนะผมจบแล้วนะโอเคครับขอบคุณทุกการรับชมแล้วก็ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะสวัสดีครับ
สามไข่ปูหมึกแมงดาขาดกล่องนึงร้อยหกร้อยอันนึง เอาไข่แดง
นี่ค่ะพี่ขอบคุณครับ